สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะมารีวิว เฟอร์รารี่นะครับ ชื่อรุ่นว่า LaFerrari หรือ ภาษาอิตาลีพูดว่า LaFerrari ครับผม ทีนี้ไอ้เจ้า LaFerrari ครับ ก็ เป็นไฮเปอร์คาร์ รุ่นหนึ่งนะครับผมที่ เขาผลิตมาเพื่อลง track นะครับ เป็นไฮเปอร์คาร์เพื่อมาลง track ครับผม ซึ่ง ผลิตมา ในจำนวนจำกัด นะครับผม เหมือนรุ่นก่อนๆ ก็คืออย่าง 2008 GTO หรือ F40 F50 หรือ Enzo Ferrari นะครับ แล้วไอ้รุ่น LaFerrari เนี่ยครับ ก็ตามหลัง Enzo Ferrari มาครับ ซึ่งเขาผลิตจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งข้อมูลไม่ได้บอกมาว่าผลิตมากี่คันไม่รู้นะ คือจริงๆเขาบอกอยู่ครับ แต่ผมหาข้อมูลคร่าวๆมาเฉยครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าคันนี้ เปิดตัวในปี 2013 ครับผม ซึ่ง เขาบอกว่ามันมี จุดเด่นอยู่2ประการ ก็คือว่าไอ้โครงสร้างแบบ ไอ้โมโนคอกนะครับ ก็คือโครงสร้างเหมือน สไตล์ F1 นะครับ คือซึ่ง ประมาณว่าเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ย สมมุติ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ย แล้วถ้าเกิดเหมือนเหตุเนี้ย คนขับก็ยังรอดอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งโครงสร้างอะไรแบบนี้คือความเร็วสูงเนี่ย คือต่อให้รถตีลังกา โอ้โห ประมาณ 200-300 ตลบอะไรเงี้ยครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่ประมาณนี้ครับ คือ มันช่วยชีวิตได้เยอะประมาณนี้ครับ ส่วน เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ก็เป็นเครื่องยนต์ NA ไม่มีเทอร์โบครับ ก็ V2 ตามสไตล์ของเขาครับผม เฉพาะเครื่องยนต์เขาเนี่ย ผลิตกำลังได้ถึง 788 แล้วครับ 788 แรงม้าแล้วครับ ซึ่ง ของเขาก็เป็นไฮบริดนะครับ เป็น ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนิดนึงครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาผลิตกำลังได้ อีกนิดนึงครับ แค่ 160 แรงม้าเท่านั้นนะครับ รถยนต์บ้านเรา โอ้ขนาด รถตามท้องตลาดทั่วไป อย่าง Civic RS ก็อาจจะ2หน่อยๆหรือ 100 ปลายๆนะ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็แค่มอเตอร์อันเดียวก็ 160 แล้วครับ ผสมเครื่องยนต์อีก7กว่า ก็ประมาณ 9 กว่าครับผม ซึ่ง ความเร็วของเขาเนี่ยครับ ตามที่ผม ได้ทดลองขับนะครับ ความเร็ว standard นะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เติมเทอร์โบ หรือว่าเรายังไม่ได้จูนกล่องเข้าไปเนี่ย อยู่ที่ 300 300 ประมาณ 350 นะครับ 350 เกียร์เดิมอะไรทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมๆออกมาจากโรงงานวิ่งได้ 300 กับ 400 300 กลางๆปลายๆครับ ประมาณนะครับ นั่นแหละครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์วางกลางขับหลังครับ ซึ่งจะไม่เหมือน Porsche จะวางหลังขับหลังครับ เครื่องยนต์ MR กับเครื่องยนต์ R เนี่ย ถามว่า มันมีข้อเสียแตกต่างกันไหม สำหรับผมคิดว่า มันแตกต่างกันอยู่นิดเดียวครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 10% 15% ประมาณนี้ครับ เพราะว่าวางกลางมันจะดีอย่างหนึ่งคือน้ำหนัก มันก็จะยังอยู่ ช่วงล้อหน้าอยู่อะไรประมาณนี้ครับ เพราะวางกลางอย่างน้อยคือน้ำหนักมันเทไปข้างหน้าเวลาเราขับความเร็วเงี้ย ล้อหน้ามันจะได้ไม่เบามาก ซึ่งมันจะเกาะถนนได้ดีกว่า หรือบางทีเรา ติดตั้งเขาเรียก อะไรนะ สเกิร์ตเหรอ หรืออะไร ผมอาจจะพูดไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วย ชุดแต่งอะไรเนี่ย ที่แรงกดอากาศอ่ะ นั่นแหละ คือแต่ถ้าเครื่องยนต์วางหลังเลยเนี่ย ปุ๊บ น้ำหนักมันก็จะอยู่ที่ล้อหลังเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ซึ่ง แต่ชุดแต่งก็ช่วยได้ครับ คือ เราจะ สร้างแรงกดอากาศมากน้อยแค่ไหน มันก็สามารถทำได้หมดแหละ แต่ผมคิดว่าเครื่องยนต์วางกลางเนี่ย มันดีที่สุดครับ มันก็จะมีเครื่องยนต์เนี่ย คือวางหน้าขับหลัง นะ วางหน้าขับหลัง วางหน้าขับสี่ แล้วก็ วางกลางขับหลัง แต่ผมยังไม่เคยเห็นวางกลางขับสี่นะถ้าวางกลางนี่ก็ต้องขับหลัง แล้วก็ วางหลัง ขับหลัง ประมาณนั้น นั่นแหละครับแล้วก็วางหน้าขับหน้าครับเดี๋ยวพอดีลืมครับ มันก็จะมี วางหน้าขับหน้า วางหน้าขับหลัง วางหน้าขับสี่ประมาณนี้ครับถ้าขับสี่ส่วนมากต้องวางหน้าก่อน ส่วนวางกลางเนี่ยก็คือจะเน้นขับหลังอย่างเดียวครับ ถ้าวางกลางขับหน้านี่ ผมยังนึกไม่ออกว่ามันมีรุ่นไหนบ้างครับส่วนมากวางกลางก็มีแต่วางกลางแล้วขับหลังเลยครับ แล้วก็วางหลังขับหลังประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้ LaFerrari คันเนี้ย ตามที่ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านั้น จะเป็น Ferrari FXXK ซึ่งพื้นฐานเครื่องยนต์ของตัวนี้ นั่นแหละครับจะต่อยอดไปถึง Ferrari FXXK ซึ่งเป็น รุ่นน้องของเขา LaFerrari นี่เป็นรุ่นพี่ของ FXXK นะครับ ซึ่ง จริงๆมันก็ตามๆกันมาครับห่างกัน ไม่กี่ปี ปีสองปีมานี่ครับ จริงๆก็แค่เป็นแค่โมเดลเฉยครับ แต่ว่า แค่เขาทำรุ่นไหนออกก่อนแค่นั้นเองครับ จริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมนึกออกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาไล่เรียง รุ่นของแต่ละรุ่นเฟอร์รี่ว่ามันเรียงลำดับกันมายังไงรุ่นไหนอะไรต่อไปยังไงอะไรประมาณนี้ครับ แต่รุ่นนี้คือที่เนี่ยคือเขาพัฒนามาจากไอ Enzo Ferrari นะ อะไรครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมไปศึกษาข้อมูลมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะ มา ทำเป็นบทสรุป แล้วก็ใส่รูปของแต่ละยี่ห้อให้ฟังให้ดูให้เห็นภาพว่า รุ่นนี้รุ่นนี้พัฒนามาจากแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยจะได้เห็นวิวัฒนาการของ Ferrari หรือ Evolution Ferrari โอเคสำหรับคลิปนี้ Good night.